สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยมทูตของทุกคน วันนี้อ่า จะมาแนะนำวิธีแล้วก็แนวทางในการเล่นของสไตล์ยมทูตนะว่าผมเล่นประมาณไหนผมถึงติดกอแรกแก่งอันดับสามของเซิร์ฟนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่อยู่แก่งสามนะหลุดไปอยู่แก่งไหนก็ไม่รู้นะไปตามดูกันเอาเอง เริ่มท่าแรกสุดยอดสเกียร์นี้เป็นท่าทำมาหากินของตัวมันเลยจริงๆ คือวิธีการเล่นของผมว่าผมจะพยายามดักทาง ตัวละครที่ว่าจะเข้ามาปิดเพื่อนเนี่ยอย่างตัวนี้ลิงเขาจะมาปิดเซนโด ผมก็วิ่งดักทางแล้วก็กดสกรีนไว้อ่าอย่างที่เห็นในภาพนี้เลย คือลิงมันจะวิ่งลายนี้ปุ๊บเราก็วิ่งดักทางเพราะว่าเราอยู่ใกล้แล้วเราก็กดสกรีน ทีนี้ลิงก็จะติดสกรีนเรา อ่าเนี่ยอย่างฟูจิมะอย่างเงี้ยผมจะเล่นเซตฟูจิมะกับอ่าเซนโดบ่อย มันจะ เล่นกับสกรีนค่อนข้างง่ายนะ อย่างฟูจิมะเนี่ยเขาวิ่งเลนซ้ายส่วนมากิเนี่ยเขาจะตามฟูจิมะเลนนี้ปุ๊บเราก็วิ่งดักทาง ทำการสกรีน อ่าอย่างถ้าสมมุติเราสกรีนติดแล้วปุ๊บเราก็พุ่งเข้าไปใต้แป้นเพื่อรอ rebound ได้ แต่ต้องดูก่อนนะว่าเพื่อนปลอดภัยแล้ว ส่วนจังหวะนี้นี่เราวิ่งทับลายเดียวกับฟูจิมะเลยเพื่อที่ว่าจังหวะเขาวิ่งมาเนี่ย เขาอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ติดสกรีนสูง อย่างถ้าเขาไม่ติดสกรีนเขาก็จะวิ่งอ้อมเขาจะเสียเวลาไปชั่วเสี้ยววิหนึ่ง ส่วนถ้าต่อมาชี้นำส่งพลาดเนี่ย อ่าอันนี้ยกมือไปเลย ยกมือไปเลยคือ แต่ว่าต้องอยู่ใต้แป้นนะถึงจะยกมือได้แบบเรื่อยๆเลย แต่ถ้าอยู่ระยะนอกแป้นเนี่ยอาจจะอยู่อยู่ที่หน้างานนะว่า ว่าตำแหน่งอีกฝั่งเขาอยู่ตรงไหนโอเคอย่างจังหวะนี้เนี่ยขอบอลไปเลย เพราะว่าโอกาสที่เขาจะส่งให้เราผิดค่อนข้างสูง เพราะเนื่องจากว่าเราไปยืนดักอยู่หน้าเขาแล้วนะ แต่ว่าถ้าเรา up skill นี้แล้วเนี่ยเราจะไม่มีปัญหาเรื่องการกระโดดบล็อกเลยนะ มันสามารถ cancel ได้ ส่วนในเกินการรับบอลทำแต้มเนี่ยอ่าเนี่ยเราเลือกเล่นได้ สองถึงสาม จังหวะเลยนะ ถ้าจังหวะที่อ่าอย่างจังหวะนี้ได้ตัวตัวปุ๊บเราขึ้นหนึ่งหรือขึ้นสองก็ได้แต่ขึ้นสามไม่แนะนำนะ ขึ้นสามจะแนะนำก็ต่อเมื่อในอ่าด้านในเนี่ยมีทั้งหมดสองตัว เราสามารถเล่นจังหวะสามได้ค่อนข้างบ่อยนะ อ่าและอย่างนี้เราก็ชูมือขอไว้ในกรณีที่ว่าเราไม่ได้สกรีนให้กับเพื่อนนะ เพื่อเพิ่มแนวทางให้กับเพื่อนได้ ส่วน comp ที่ผมแนะนำเนี่ยอ่าผมผมมองว่าเล่นกับ comp สามแต้มเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ใช้ประสิทธิภาพได้มากที่สุด ซึ่ง comp ที่ผมให้สามดาวเนี่ยจะมีกอและแล้วก็ตัวยิงสามแต้มแล้วก็ฟุกุดะหรือมุโต้นะ ส่วนอีก comp หนึ่งจะเป็นกอและฟูจิมะเซนโดหรือมุโต้อันนี้ที่ผมใช้บ่อยๆคือสอง comp นี้เลย ซึ่งกอและมันจะมีประโยชน์มากในการ เล่นสกรีนกับเพื่อน ซึ่งฟูจิมะก็ยังสามารถเล่นสามแต้มได้นะ ส่วนเซตแรกเนี่ยก็ตัว ฟุกุดะเนี่ยก็สามารถดึงดึงตัวประกบ มิยามัสึได้ แล้วมิยามัสึก็ยังดึงให้ฟุกุดะได้ทำให้ฟุกุดะเนี่ยสามารถเล่นง่าย ส่วน comp ล่างสุดเนี่ยเป็นกอและเรียวตะ แล้วก็มุโต้เนี่ยผมให้สองดาว ผมมองว่า comp นี้ก็ค่อนข้างดีแต่ว่าอาจจะไม่สุดเท่า comp ที่มีสามแต้มนะ ส่วน comp อันนี้ผมก็ให้ดาวหนึ่งเพราะว่า มันเป็น comp ที่ค่อนข้างจะพึ่งพาตัวสามแต้มเยอะนิดนึง เราไปดู gameplay กันหน่อยดีกว่า อันนี้จะเป็น gameplay ของ comp ที่ผมให้หนึ่งดาวเมื่อกี้นะ คือ comp มันก็ค่อนข้างดีแหละ แต่ว่าถ้าเจอคนเข้มๆจริงอ่ะมันจะเล่นยากมากๆ ตัวมิสี่เนี่ยจะโอกาสทำแต้มน้อยมาก แต่ว่าตัวกอแลก็ยังขอบอลได้อยู่นะ มันสามารถเล่นได้หลากหลายอยู่ เพราะว่าเรามีซากุในการแบบช่วยคอยสกรีน หรือว่าคอยช่วย rebound ได้ เพราะนั้น comp เนี้ยผมก็มองว่ามันก็ดีในระดับหนึ่งที่ปัจจุบันยังเล่นได้อยู่นะ แต่ถ้าเจอพวกเข้มจัดจริงๆก็อาจจะ อาอาจจะยากหน่อย แต่ว่าก็ยังพอเล่นได้นะ โอเค ผมขอพูดเรื่องของตัวกอและเพิ่มต่อแล้วกัน ตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่เล่นได้ค่อนข้างหลากหลาย comp มากเลยนะ มันเป็นตัวที่ทั้งทำแต้มได้ทั้งเกมรับก็ดี คือถ้าคนในเกมรับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีพรน่ะ ถ้าสมมุติคุณโดดแม่นอ่ะ ยังไงเปอร์เซ็นต์ที่บล็อกได้มันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องมีพรเลย เพราะค่าบล็อกมันก็ค่อนข้างสูงเลยเนี่ยอย่างจังหวะเมื่อกี้คือผมชูมือแล้วผมกระโดดตบได้ทัน เพราะว่า เมื่อกอและ up skill ถ้า cancel ขอบอลแล้วเนี่ยมันสามารถ cancel ขึ้นไปตบได้เลย อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการขอบอลนะ แต่ขอให้ถูกตำแหน่งเท่านั้นพอ ส่วน rune เนี่ยผมใช้ rune เหลืองผมใช้บล็อกสามกับ rebound เจ็ดเนื่องจากว่า rebound เนี่ยผมยัง up ได้ไม่ครบสิบนะ ก็มันยังใส่บล็อกได้อยู่ เพราะว่าเรื่องการ rebound ของกอแลเนี่ยมันไม่ค่อยใช่ปัญหาเท่าไหร่ เพราะตัวกอแลมันเป็นตัว rebound ที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ rune ฟ้าก็ใช้ jump shoot rune เขียวก็ใช้ jump rebound นะ ส่วน rune ใหญ่ผมใส่บล็อกสองอันแล้วก็ rebound หนึ่งเนื่องจากที่ผมใส่บล็อกสองอันอ่ะ เพราะว่าหลังๆเนี่ย meta เกมมันเริ่มเปลี่ยนมันทำให้ตัวใต้แป้นหรือตัววงในเนี่ยสามารถทำแต้มได้มากขึ้น อย่างเช่น ซากุโรนฮานากาตะอ่าโอดะก็เพิ่งเข้ามา และอีกหน่อยก็จะเป็นฮานากาตะร่างสอง เพราะฉะนั้นการใส่ตบนอกมาด้วยเนี่ยมันช่วยเพิ่มความสามารถในเกมรับให้กับตัวกอและ เพราะว่าเรื่องการ rebound มันก็ค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว ใส่อันเดียวผมว่าน่าจะพอ โอเคในจังหวะนี้เราก็ส่งให้มิซี่เล่นเนี่ยเรื่อยๆอ่ะแต่จังหวะนี้มิซี่เขารีบไปหน่อยนะ เนี่ยจากจังหวะเมื่อกี้ผมกดขอบอลเลยเพราะว่ามันมีโอกาสที่เรียวตะเขาส่งพลาดอยู่นะ แต่ว่าเขาส่งไม่พลาดก็ยังไงเราก็กลับใต้แป้นไม่ทันแล้วจังหวะเมื่อกี้ อันนี้จังหวะนี้เราสกรีนติดน่าจะเสียดายมากว่าเรียวตะเขาตัดบอลได้เมื่อกี้ผมน่าจะได้ขึ้น dunk อยู่นะ เนี่ยอย่างจังหวะนี้เพื่อนตันๆปุ๊บผมขอบอลตำแหน่งในหลุดถ้าสมมุติจุนเขาไม่หลุดจริง เราก็เล่นจังหวะสองได้ อันนี้เราเลือกเล่นได้สองจังหวะเลย เพราะว่าเราดวลกันหนึ่งหนึ่ง แต่จังหวะที่ดวลเดี่ยวๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่นสองก่อนเรื่อยๆนะเพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะโดดจังหวะหนึ่งกันค่อนข้างจะบ่อยมากเพราะนั้นเราเลือกเล่นจังหวะสองเป็นอันดับหนึ่งก่อน ส่วนถ้าหลังๆเขาเริ่มจับทางได้แล้วเราก็เลือกพลิกแพลงตามสถานการณ์ไปจังหวะหนึ่งหรือจังหวะสอง แต่จังหวะสามเนี่ยอาจจะยังไม่แนะนำเพราะเนื่องจากว่า พวกลิงหรือว่าพวกที่ปิดตัวด้านนอกเนี่ยเขาจะมาตบสามแล้วได้ทัน อ่าอย่างจังหวะนี้โอ้เสียดายมากมิสซี่เขาส่งอ่าส่งติดสกรีนผมนะเมื่อกี้ผมสกรีนให้อยู่ เขาบอกฉันพลาดเองแต่ก็ไม่เป็นไรนี่จังหวะนี้ขอบอลไปจังหวะหนึ่งขึ้นสบายเพราะว่าจูนเมื่อกี้เขาหลุดตำแหน่งไปเขากลับมาใต้แป้นไม่ทัน เราไปใต้แป้นปุ๊บเราคลองใต้แป้นไว้แล้วก็โอ้แต่จังหวะนี้ล้มไปนะแล้วก็โดนยิงไป คือจังหวะเราไปอยู่ใต้แป้นแล้วเรากดขอไปได้เรื่อยๆนะไม่ต้องห่วงเพราะเราแคนเซิลทันสบายอยู่แล้วแต่จังหวะนี้เขาไม่ลง โหฝั่งนู้นเขาก็ปิดไม่ทันนะเพราะว่าฝั่งนู้นเอาจริงๆเขาเลือก comp มาไม่ค่อยดีถ้าเขาเลือก comp ที่มันดีกว่านี้หน่อยนะผมอาจจะเล่นยากขึ้นเยอะเลยแต่ว่าเราไปแย่งซากุเข้ามาแล้วถ้าเขาเล่นตัวฮานากาตะหรือว่าตัวเทสึยะเนี่ยมันจะดีกว่านี้เยอะเลย ตาเนี้ยมันทำให้เกมบุกของฝั่งผมเนี่ยเล่นง่ายค่อนข้างมาก อันนี้เป็น comp หนึ่งดาวที่ผมเอามาลง เดี๋ยว comp สองดาวกับสามดาวเดี๋ยวจะตามมานะคอยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย อันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะ ไม่มากก็น้อยก็ถ้ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าดีหรือไม่ดีนะ อันนี้ติชมกันได้ไม่ว่ากันนะครับแล้วก็เป็นแนวทางให้กับผมด้วย ก็มีคำถามอะไรก็ส่งมากันได้ผมพร้อมจะอธิบายได้ทุกอย่าง โอเคก็จบเกมไปอันนี้เกมนี้ชนะขาดลอยแล้วเขากดยอมแพ้ด้วยผม rebound ไปได้ถึงสี่แล้วก็บล็อกไปถึงสามนะยังไงก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผม